เรียกดังนะ
โอ้ มีตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะกะป่าวะมึงเข้าไปดูเลย เดี๋ยวแม่จะมาฮะ
ตายไปแล้วตัวแข็งโป๊กเลย
เออตายไปแล้วดู
เออใช่ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
ลูกหมาเสียอะไรนะพี่เบส
มีไฟด้วยเหรอวะ บ้านนี้ก็ทะลุถล่มมาแล้วด้วย
ไม่มีไฟแต่หลังคาหลังคาเป็นรูแป้งส่อง
อืม
นี่ไงใช่หัวปะ
อืม หัวใครวะเนี่ย
ตุ๊กตาปะ
ไอ้ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตา
ใครหัวคนเลยใช่ปะ
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตามันคือ ดูดีๆเลย
เออ
ตุ๊กตาเลย
เห็นจุกเลยเลยดูรอยเย็บกัน
ตุ๊กตา
นี่ใครที่ชอบเล่นหอยกันเนี่ย
แต่ก็
<laughs> น่าจะเอางวดนี้แหละเนี่ย
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
นี่เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย นี่ครับพี่ไอซีครับได้รู้เลยนะครับ
ลืมบอกไปพี่พีเอฟ ตรงนั้นมันเป็น ยังไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงเด็กเขา
บ้านหลังนี้แหละวะ
ร้อง
บ้านหลังนี้ละมั้ง
เสียงเด็กเขาร้องอยู่นะ ได้เดี๋ยวเราเข้าไป มันเป็นโจรนะพี่โจโจ้ พี่พี่โจโจ้อยู่ใกล้ๆผมไว้นะ
นะ
หนูหนู หนู
หนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หนู ดีดีดี
พาเด็กเดินออกไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยูโซ ระวังหลังด้วย
กลับกลับเดี๋ยวโจรเข้ามาอีก
ระวังหลังด้วยระวังระวังตรงนี้ก่อน
ไปพาน้องๆเขาออกไหม
มีมีใครว่าเพื่อนพวกนี้หรอ
มีกันแค่สามคนใช่ไหม
ไอ้มิกพาเดินออกไปก่อนเลย
วันนี้ครับผมโจ้นะครับวันนี้ผมมากับน้องนึงกับน้องไอนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้
ผมเนี่ยวันเนี้ยผมก็พา พี่โจโจ้กับเพื่อนไอขึ้นมานะรู้ข่าวมาว่า มีโจรอ่ะเขาจับเด็กมาไว้ในบ้านร้าง พวกผมเนี่ยก็เลยรวบรวมคนกันมาเพื่อจะไปตามหาเด็กนะ ไม่รู้ว่าโจรเนี่ยมีกี่คนนะครับ เดี๋ยว สถานการณ์เป็นยังไงก็รอรับชมติดตามกันได้นะ เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีเสียงมาฝั่งทางนู้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะเดี๋ยวพวกผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปสำรวจกันเลย เสียงอะไรไม่รู้นะพี่พีเอฟซีได้ยินเปล่าโอเคเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะไปลุยกันเลยนะไป
นี่ครับ ผมจะมาถึงที่บ้านเก่าแล้วนะครับ ไปแล้ว
เสียดังนะ เสียงเมื่อกี้เราไม่ได้ยินแล้วนะ
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้เสียง
เสียงเมื่อกี้ที่ไหนวะ
เสียงเสียงอยู่ค่อนข้างไกลนะ อาจจะไม่ใช่บ้านหลังนี้
ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยเหรอ
บ้านหลังนี้ก็ พี่โจโจ้เขาก็เอามีดมาเลยนะ
บ้านก็สวยๆ โอ้ มีตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันจะกะป่าวะมึงเข้าไปดูดิ
ไหน
อ๋อลูกหมา มีลูกหมาด้วยด้วย
อืม เดี๋ยวแม่จะมากลับอ่ะไม่มีแม่ป่าวะ
มันตายแล้วป่ะ ดูดิ ไม่มีแม่
ระวังนะแมวมันกัดนะ
ไปเลยเหรอ
ยัง
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ก็กลับมา
หมาส่วนใหญ่มันจะคลอดเป็น
ว่ามันมาหลบฝน
มันก็มาคนมีตัว
มารอฝนมันเนี่ย
เอ้าวะโอ้ตายไปแล้ว
ฮะ
ตายไปแล้วตัวแข็งโป๊กเลย
เออตายไปแล้วดู
เออใช่ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
ลูกหมาเสียแล้วนะพี่เอฟซี
ไป
อันนี้ยังไม่เห็นเด็ก
น่าจะน่าตายแล้วมันตากก้นหมาว่ะ
อืม ยังไม่เห็นวี่แววเด็กเลยด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปซ่อมรถให้
ฝนตกไหมไม่หยุดเลยมันน่าจะเน่าตาย
เออหนาวแล้วมั้งหรือว่าไม่ได้กินอาหารมาป่ะ
ตรงนี้ก็ไม่มีนะ
ไม่มีครับ อันนี้ก็เข้าล็อกประตูด้วยนี่หว่า
เฮ้ยเสียงเมื่อกี้มาจากไหนอะหรือว่าเป็นเสียงอะไรอะ
ไม่รู้อะ
มันยังมีทางเดินขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยมันยังมีทาง เห็นทางวะเนี่ย
มีไฟด้วยเหรอวะ บ้านนี้ก็ทะลุทะลมมาแล้วด้วย
ไม่มีไฟแต่หลังคาหลังคาเป็นรูแป้งส่อง
อืม
นี่ไงใช่หัวปะ
หัวใครวะเนี่ย
ตุ๊กตาปะ
ใช้ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตา
ไขหัวคนเลยใช่ไหม
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตามันคือ ดูดีๆเลย
เออ
ตุ๊กตาเลย
เห็นจุกอะไรเลยดูรอยเย็บก็รู้
ตุ๊กตา เกี่ยวหัวคน
<laughs> ไปไปเถอะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เสียงที่ไหนวะ
แต่เสียงมันอยู่ไกลน่าจะไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้มันอยู่ไกลรู้สึกมันอยู่ไกลกว่าเสียง
ใช่วะ อันนี้เบาะอะไรวะเนี่ย เบาะปลาปะ
ไม่น่ามีป่าพี่ เจออะไรบ้างวะเพื่อน
ไม่เห็นเลย ไอ้เด็กเขาไม่น่าอยู่แถวนี้นะ
เขาไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
เดี๋ยวเราไปดูบ้านร้างฝั่งนู้น
อืมไป
ไม่รู้สึกเลย
เราเดินไปดู
พี่เทพเตรียมตัวตอนเนี้ย ก็กำลังจะขึ้นไปดูบ้านร้างอีกฝั่งทางนู้นนะมีอีกหลังหนึ่งนะ
ไปเดี๋ยวเรา
ไม่แน่ใจว่าจะมีคนหรือเปล่า
เราเดินกันไปเลย
เราจะ
ไปไป
ไปดูนะ จะไม่ใช่ว่ามีเด็กอะไรด้วย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีก็มีว่าไปดูบ้าง
เดี๋ยวเราเราเดินไปดู
ไม่ใช่ใช่หลังนี้ป่ะ
ไม่มีเล็กลอยพี่ ไม่รู้เลย
เป็นเม่นนกควรจะกิน
ใช่ไม่ไม่เคยกินเลย
นี่รู้อะไรวะเนี่ย
พี่ เอฟ ซี รู้จักไหม นี่นะ มันมันกินได้นะผมเคยกินละ แต่มันเป็นแบบนี้ เปรี้ยวๆ พี่เอฟซีรู้ก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ
ใช่
คือคือลูกอะไรผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่ามันเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย
นี่ใครที่ชอบเล่นหอยกันเนี่ย
แต่ก็
<laughs> น่าจะงวดนี้แหละเนี่ย
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
นี่เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย บ้านนี้ไม่มีใครอยู่แล้วมั้งบ้านสะพานนี่
ไม่
มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับ หรือว่ามันไม่ได้มาไว้แถวนี้วะ
เรื่องมันย้ายที่วะ
ไปหาที่ไหนอะ ข้างบนนู้นมีอีกวะมีน่าจะมีบ้านร้างอยู่อีกหลังหนึ่ง
ไปขึ้นไปดู
เท่าที่จำได้นะตรงข้างบนนั้นมีอีกหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านร้างเก่าที่เขา ทำเกษตรนะ
อืม
ว่าตอนนี้มันเขาปล่อยร้างมันจะเป็นยังไง มีโจรชุกชุมเลยนะ เนี่ยครับอันนี้มันลูกอะไรนะ
นี่ก็พี่ไอซีครับได้รู้เลยนะครับ
คอมเมนต์มา
ที่ถ่ายเฮียไม่ได้
เอ้ยนี่ต้องอะไรปะเนี่ย รู้อะไรปะ พี่พี่ไอซี ถ้ารู้ก็ รู้อะไรปะเนี่ย
นี่ต้นอะไร
ไม่รู้ต้องอะไรปะ
ลูกอะไรไม่รู้ มันเป็นตั้งแต่เด็กแล้วสงสัยมาก
กินได้ปะวะ
กินไม่น่าได้เลย ผมลืมบอกไปพี่พีเอฟ ตรงนี้มันเป็น ยังไงอะ รีสอร์ทร้างก็ไม่ใช่นะมันเป็นแบบว่าที่เขาทำ ปลูกกล้วยไม้คล้ายๆรีสอร์ทนะ แต่ว่าตอนนี้เขาปล่อยร้างมากเลยนะโจรชุกชุมมากเลย ตอนที่เขาปล่อยร้างเนี่ย มีการ มาลักขโมยแล้วก็ เนี่ยมามั่วสุม อะไรกันเยอะแยะเลยนะเท่าที่ผมทราบมา
อืม
ของเมื่อกี้ที่ผมไปบ้านร้างไปดูมาเนี่ย ก็ถูก รื้อล้มกระจายหมดเลยนะ กระเบื้องหลังคาเนี่ยผมไม่ทราบว่ามันแตกไปตามกาลเวลาหรือว่าเกิดจาก ภัยธรรมชาติหรือว่าเกิดจากสิ่งคนผมก็ไม่ทราบเลยนะ มีหลายอย่างมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผม เราจะขึ้นไปดูบ้านร้างต่อเลย อย่างที่สองชั่วโมงนี้ ไม่ใช่ว่าจะมี โจรหรือว่าเด็กน้อย อยู่ไหมก็จะถูกจับอยู่นะ โอเค อันนี้จะยิงเก่งแบบนั้น อ่ะ
เสียงอะไรนะ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเด็กเสียงนะ
ใช่ป่ะ ไปเราไปดูดิ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูลองตัวเนี่ย
เดี๋ยวได้ยินเสียงไหม
ผมว่ามีมีแล้วเว้ย เฮ้ย
เสียงเด็กเขาร้อง
บ้านหลังนี้แหละวะ
บ้านหลังนี้ละมั้ง
เสียงเด็กเขาร้องอยู่นะ ไปไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูซุ่มดูใกล้ๆ นู่นนะพี่เอฟซี มันมีเสียงร้องของเด็กนะ
เห็นบ้านมั้ย
เห็นเห็นเห็น
มันมีบ้านหลัง
เนาะเออมี บ้านเกาะหัว ไปไปไปเราไปดูก่อน
พี่พี่โจโจ้กับเพื่อนไอ้นะเขาไปซุ่มดูนะ
เดี๋ยวเราต้องหาที่ดักรอคือนะโจรมันมีโจรอยู่
ไม่มีคนอะไรกันนะ
เดี๋ยวมันอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปเสียตังค์นะ
เดี๋ยวเราหามุมกัน เดี๋ยวเราถ่ายนี้เลยมันจะเห็นเรา ผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยก็กำลังเดินเข้าไปเลยนะ
แต่เราก็มีเราจะจะเข้าไปดู
เฮ้ยไอ้ไอ้ มีคนวะ มันเป็นโจรนะพี่โจโจ้ พี่พี่โจโจ้อยู่ใกล้ๆผมไว้นะ พี่ พี่โจโจ้เห็นปะมันเดินเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูข้างในมันดูข้างใน
เฮ้ยมันปิดประตูด้วย พี่โจโจ้มีมีดอยู่ข้างหน้าเลยได้ปะ
เดี๋ยวจะเพิ่งรอ เดี๋ยวเราเฮ้ยมันออกมา
เฮ้ย
มันมา
มันเดินไปไหนวะน่ะ
เดี๋ยวไปเลย เขาไปช่วยเด็กเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเด็ก
ไปเดี๋ยวเข้าไปช่วยเด็กกัน ระวังนะแกเมื่อกี้โจรมันเดินไปหลังบ้าน
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่ามันไปไหนละ
ถ้าพี่โจเดินมาเข้านี้มันก็
อืมอืม
เพื่อมันกลับมา
พี่พี่ ระวังหน่อยนะ
ให้จบบีบตูเมื่อกี้ป่ะ
แต่มันเดินไปหลังบ้านแล้ว
เมื่อกี้มันเดินไปหลังบ้าน
แล้วมันเดินไปทางเนี้ย
ไม่ต้องกลัวนะมันเดินไปเลย
ติดอยู่นี่ละมึง
เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยเด็กเรา
นี่นะครับพี่ไอซิดเด็ดก็อยู่นี่นะครับเนี่ย
หนูหนู หนู
หนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไปทางนั้นเลยวะ
ออกมา
ดีดีดีพาเด็กเดินออกไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่โจ ระวังล่างด้วย
ครับครับเดี๋ยวโจรเข้ามาอีก
ระวังล่างด้วย ระวังระวังตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันกลับมา
อืม ใช่
เมื่อกี้ดูแล้ว ไปพาน้องๆเขาออกมา
มีมีใครว่าเพื่อนพวกนี้เหรอ
มีกันแค่สามคนใช่ไหม
ไอ้มิกพาเดินออกไปก่อนเลย
แต่ผมที่เดินไป
เออเดี๋ยวกลับกันเลย
ไปเดี๋ยวเราเราตามมาเลย
เออไป
เดี๋ยวคอยดูล่างเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะ อืม
เดี๋ยวเราคอยดู
ทีนี้เด็กนี่ก็น่าจะปลอดภัยแล้วจะได้ไปหาพ่อแม่แล้วไป
เดินเดินดีๆก็ เดี๋ยวมันกลับมาอีก
มีไหมไม่เห็นไหม
เราก็ ดูที่พูด
ไปไป
ทีนี้คือแบบเราตามไปเดินทางเขานะ มันเดิน
ใช่กิมเก็บ
ออกไปทางล่างบ้านนะ
ใช่
น่าจะไป น่าจะเดินไปไกลแล้วแหละ เราก็เลยมีโอกาสได้ช่วยเด็กนะ
อืม
ไปพี่โชคไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางไป
ไปไป ออกมาถึงข้างนอกแล้ว
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปส่งพวกน้องๆกันก่อนนะ
ใช่ไป
นะไป
ไป ออกมาที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
ข้างห้ามนี้ ผมว่ามันจะไม่ตามกลับมานะ
ใช่ นี่ครับผมกับนันนอออกมาที่ปลอดภัยแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ครับพี่พี เอฟ ซี ผมกับเพื่อนไอซ์แล้วก็พี่โจโจ้เนี่ย ได้พาน้องน้องเขาไปส่งที่ปลอดภัยแล้วนะ
ใช่
สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ดีนะพวกผมเนี่ยก็จะซุ่มดูโจรอีกสักพักหนึ่งนะ
ใช่ ใช่
มันจะเป็นยังไงมายังไงก็ไม่ทราบนะ โอเคพี่พี เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ผมกับเพื่อนไอซ์เพื่อนไอซ์นะแล้วก็พี่โจโจ้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้พวกผมก็ลากันไปก่อนนะ โอเคครับ
ไป ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ